หมู่บ้านท่องเที่ยวOTOP นวัตวิถีบ้านม่วงคำหมู่ที่ 4 ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ชุมชนเล็กๆ ที่อุดมไปด้วยวัฒนธรรมวิถีชีวิตและธรรมชาติอันงดงาม บ้านม่วงคำเป็นชุมชนชนเผ่ากาดลึงที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีความโดดเด่นในเรื่องของภูมิปัญญาและวิถีชีวิตที่ยังคงความเป็นดั้งเดิมไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ที่นี่คือแหล่งรวมงานฝีมือที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะผ้าลายดอกแก้ว ซึ่งเป็นผ้าทอมือที่ใช้เทคนิคการมัดหมี่และยกดอก ทำให้ได้ลวดลายที่สวยงามเป็นพิเศษ การทอผ้าของชาวบ้านยังใช้สีที่ได้จากการย้อมธรรมชาติอีกด้วย นอกจากผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นจุดเด่นแล้ว บ้านม่วงคำยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งหินตัดภูผาผึ้งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่และยังใกล้เคียงกับอุทยานแห่งชาติภูผายนซึ่งมีแหล่งโบราณคดีและภาพเขียนสีโบราณให้ได้ศึกษาเรียนรู้ กิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนบ้านม่วงคำ เรียนรู้การทอผ้าลายดอกแก้ว สัมผัสวิถีการทอผ้าของชาวบ้านอย่างใกล้ชิด และลองทำด้วยตัวเอง ชมแหล่งหินตัดภูผาผึ้ง เดินทางสู่ธรรมชาติที่สวยงามและแปลกตา สัมผัสวิถีชีวิตดั้งเดิม พูดคุยกับชาวบ้านเรียนรู้วัฒนธรรมและประเพณีของชาวกะลึง เลือกซื้อผลิตภัณฑ์OTOP ซื้อผ้าลายดอกแก้วและสินค้าหัตถกรรมอื่นๆ เป็นของฝากติดไม้ติดมือ บ้านม่วงคำไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งท่องเที่ยว แต่ยังเป็นพื้นที่ที่สะท้อนถึงความเข้มแข็งของชุมชนที่ร่วมกันรักษาและสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมไว้ได้อย่างน่าประทับใจ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติ อยากสัมผัสชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยคุณค่า หมู่บ้านท่องเที่ยวOTOP นวัตวิถีบ้านม่วงคำพร้อมแล้วที่จะต้อนรับทุกท่านด้วยมิตรภาพและความอบอุ่น ภาพข่าวสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเต่างอย